ไต้หวันมีแผนจะดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับให้เดินทางไปเที่ยวไต้หวันด้วยการแจกเงิน ซึ่งตามแผนนะครับก็จะแจกเงินให้นักท่องเที่ยวมากถึงคนละ ห้าพันห้าร้อย บาท
โอ้
หลังจากที่ทางรัฐบาลเขานะครับมีเป้าหมายว่าจะดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เดินทางมาไต้หวันนะครับให้ครบ หก ล้านคนภายในปีนี้ครับ ไทเปไทม์รายงานว่าไต้หวันกำลังเสนอแผนดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาติด้วยการแจกเงินให้นักท่องเที่ยว ห้าแสน คน คนละ ห้าพัน หยวนไต้หวัน คิดเป็นเงินไทยนะครับก็คนละ ห้าพันห้าร้อย บาท ซึ่งนักท่องเที่ยวสามารถนำเงินส่วนนี้ไปใช้จ่ายระหว่างการท่องเที่ยวในไต้หวันได้ ไม่ว่าจะเป็นใช้จ่ายค่าที่พัก ค่าอาหาร หรือว่าค่าผ่านประตูตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ นอกจากนี้รัฐบาลไต้หวันก็จะแจกเงินให้กับกรุ๊ปทัวร์ เก้าหมื่น กรุ๊ปกรุ๊ปหนึ่งนะครับจะแจกเงินให้กรุ๊ปละ สองหมื่น หยวน หรือประมาณ สองหมื่นสองพัน บาท เพื่อนำไปเป็นค่าใช้จ่ายในการพานักท่องเที่ยวเที่ยวไต้หวัน ซึ่งก็จะช่วยลดต้นทุนของกรุ๊ปทัวร์ทำให้ราคาทัวร์ไปเที่ยวไต้หวันมีราคาถูกลง และก็จะมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวไต้หวันเพิ่มมากขึ้น อย่างไรก็ตามยังไม่เป็นที่แน่ชัดนะครับว่าไต้หวันจะแจกเงินจำนวนนี้อย่างไร และใครบ้างที่มีสิทธิ์ได้เงินตรงนี้ แต่ตามรายงานบอกว่าอาจจะแจกในรูปแบบเงินดิจิทัล และก็จะไม่ได้เป็นการแจกเงินทั้งหมดในครั้งเดียว แต่จะแบ่งแจกเงินตามงานเทศกาลท่องเที่ยวที่จะจัดขึ้นตลอดทั้งปี และก็จะไม่ได้แจกให้กับทุกประเทศนะครับ แต่จะแจกให้กับประเทศที่มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาไต้หวันมาก เช่นประเทศอะไรบ้าง เช่นญี่ปุ่นเกาหลีใต้ สหรัฐอเมริกา แล้วก็บางประเทศในยุโรป รวมทั้งฮ่องกง และก็มาเก๊าด้วย ในรายงานไม่ได้มีพูดถึงชื่อประเทศไทยนะครับ แต่ก็ไม่แน่ว่าคนไทยอาจจะมีสิทธิ์ได้เงินตรงนี้ด้วย เพราะว่าเราก็มีคนไปเที่ยวไต้หวันในแต่ละปีมากเหมือนกัน การท่องเที่ยวต่างประเทศตอนนี้ก็กลับมาคึกคักแล้ว หลังจากที่หลายประเทศเปิดพรมแดนแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำให้คนต่างชาติเข้าไปเที่ยวได้แบบไม่ต้องกักตัว หลายที่จึงต้องมีการแข่งขันกันนะครับ เพื่อฟื้นฟูการท่องเที่ยวที่เงียบเหงามานานหลายปี เพราะการระบาดของโควิด โดยไต้หวันก็ตั้งเป้าที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาติให้ได้ หก ล้านคนภายในปีนี้ และก็จะดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาติให้ได้ สิบ ล้านคนภายในปี สองพันยี่สิบห้า ครับ
อยากให้นักท่องเที่ยวไทยได้เงินนี้กับเขาบ้างค่ะ ห้าพันห้าร้อย
ครับ
นี่คือค่าเครื่องบินเลยนะ
เยอะเหมือนกันนะครับสามารถเอาไปทำอะไรได้หลายอย่างในระหว่างที่ท่องเที่ยวที่ไต้หวันได้ด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ